ดีค่ะครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ แรงบันดาลใจในการสร้างคลิปเนี่ย มันมาจาก เด็กเนี่ยได้รู้สึกว่า เฮ้ยตัวเราส่วนเพื่อนรอบๆห้องก็บอกว่าเพื่อนเรานี่เขาก็จะตื่นเต้นเพราะเพื่อนเราไปอยู่ในทีวี
ครับ ครับ
เหมือนประหนึ่งว่ามีดาราในโรงเรียน ทุกคนมักจะมีปริศนาว่า เวลาผ่านห้องดนตรีไทยอ่ะ ทำไมได้ยินเสียงดนตรีไทยอ่ะ ไม่มีใครอยู่ในนั้นนี่
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูพานักเรียนมาอยู่ในบรรยากาศของห้องดนตรีไทย
อะไรที่โดนใจ ทำยังไงให้โดนทำไงให้แชร์ทำไงให้ชอบ ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วคลิปมันตายมันไม่มีประโยชน์อะไรค่ะโพสต์ไว้มันก็อยู่อย่างนั้นมันก็ไม่มีใครดูมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมคะ เพลงไหนดังนะโอ้ มันจะชอบกันทั้งกทมเลยค่ะ เวลาเราจะทำคลิปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องทำคลิปอะไรที่เขาชอบดูเขาอยากดูอะไร ไม่ใช่ว่าทำอะไรที่เราอยากทำ